พี่แคทค่
เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจอกันอยู่วัดปู่แก่นนะคะวันนี้
พี่แคท โอ้ยได้ยินข่าวว่าบอกชาวบ้านถูกนี่สามตัวเลยบอกพี่
เออ ไปเอามาแต่ใส่
เออแปลมาแต่ใส
เอ้า
626
มันเป็นจั่งซี้มื้อที่เราอั่น
อืม
อืม
มื้อที่พี่ไปอยู่ลานพญานาคแม่นบ่
จ้า
ครับ
เอื้อยไปเบิ่งแม่นบ่ล่ะหนูเอื้อยไปเบิ่งอั่นไปเบิ่งไปเห็นอยู่ในผ้าปู่
อืมอืม
อืม
ไปเห็นไปส่องเบิ่งไปเห็นอยู่ในผ้าปู่เราเบิ่งกันน่ะมื้อนั้นพี่เห็นเป็น 857บัดนี้โอปอก็เลยว่าให้กลับเอาเด้อสามตัวนี้857 บัดบ่ได้ซะเนาะงวดที่แล้วมันละหลุดแม่นบ่ล่ะปอ
อืม อืม ครับครับผม
หลุดบัดนี้อั่นพอเอื้อยกลับมาบ้าน
อืม
มื้อก่อนเลขออกน่ะมื้อหนึ่งหั้นฝันเห็นอั่นพี่ป๋องนี่ล่ะ
ครับ
ขับรถหกล้อมาหาเอื้อยแต่ว่ารถหกล้อนั้นนั่น9677รถหกล้อเอื้อยน่ะมัน 9677แต่ว่ารถปิกอัพน่ะมัน2662เอื้อย
เออ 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 โอ้
แล้วเอ้าขับรถหกล้อมาหาข่อย9677เลขหกล้อนี่ 9677แต่ว่าเลขรถ
อืม
อืม
น้อยนั่นรถปิกอัพนั่น6226ซั้นเดะบัดนี้
อ
โอ้สามตัวเลยเลยพี่
ื มสามตัวพุ่นน่ะ
โอ้ยบัดมางวดนี้แท้น้อมันเหลือใจคักแท้น้
บ่ได้ลืมโทร
เอ
อ
มาบอ้กเนาะค่ายากเนาะ
ยเนาะ
ข้าอยากต่าง
เสียดาย
โอ้
คนต่างอยากกลับมาฮอดบ้านเลยก็พา
ย เออ
FC ผู้นั้นผู้นี้มาหาปู่แก่นแหน่พากันไปนั่นไปนี่อยู่บ่ได้อยู่เรือน
โอ้อัน มื้อนี้พามาหยังก่อกับปู่แก่นเจ้
ก็พาอั่น
เพิ่นถือของบ่
เพิ่นถือของก็มีเพิ่นสองคนสามคนนู่นเดะน่ะพาเพิ่นมานี่ตั้งแต่กลับมาจากบ้าน
อืมอืม อืม
คือ
โอปอน่ะ
มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับนี่
แม่นบ่
มาเจอกัน
เออ
ได้นัดเด้เด้บ่แม่นเลขสิแตกบ่ซั่นดอก
บ่ได้นัดกัน โอ้ยจั่งใดจั่งว่าเอ้า
เออ
เห็นว่าปู่มีแขกบัดเดี๋ยวเบิ่งรถไปแม่นรถไผน้อมันย่างเข้ามามันโอปอกับเบิกทรัพย์
ก็ว่าแม่นผู้ใดมา
อิ๊ ว
คือพา FC มาประจำมาทำบุญวัด
โอ้ยเฮ็ดจั่งใด มา
มาสะเดาะเคราะห์ป่ะพี่
ปู่แก่นเนี่ย
เพิ่นมาเอ้ามาฮอด
อืม
สองมื้อสองคนแล้วที่มาเห็นนี่มามื้อนี้เกิดปาฏิหาริย์อีกจนงึด
อืมอืม ปาฏิหาริย์แบบใดค่ะ
เอ้าจั่งใดจั่งว่าอั่นผู้แรกนั่นประมาณว่าพี่แม่เขาถือของเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
กลับไปบ้านได้สองมื้อเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อื
เปลี่ยน
ม
คักเปลี่ยนแหน่มื้อวานนี้เขาก็มาหาปู่อีกเขาพา
ครับครับ
อืมอืมอืม
ลูกสาวเขามา
ครับ
น้องรักกันยายมันคือเป็นแบบนี้มื้อคืนเขาเลยมารับไปกินข้าวบัดนี้ตื่นเช้ามาอีกแม่นี่แม่ที่ว่าพามามื้อนี้นั่นก็โทรเอิ้นอีก
อืม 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 อืม
อืม
อืม
แคทเอ้ยพาแม่ไปวัดอีกแหน่แม่อยากไปหาปู่อีกพะนะว่า
อืม
ครับ
แม่ไข้กว่าเก่าบ่โอ๊ย
ขนลุกอืม
แม่กินข้าวบ่ได้ตั้ง7-8มื้อ
ค่ะ
ตั้งแต่มาหาปู่ได้สองมื้อจั่งใดแม่ไข้ขึ้นหลายแท้พะนะ
ไข้ขึ้นหลาย โออ้
โอ
เอละดีใจมื้อนั้นพากันมาเก็บมากวาดศาลาวัดให้ปู่หั้นเดะ
ปาฏิหาริย์เนาะ ค่ะ
ครับ
สองมื้อมาตั้งแต่มามื้อก่อนนี่ก็ได้พากันมา
เลขปู่กับเขาได้งวดที่แล้วก็ได้
เลขปู่เข้าบ่
เขาแต่78
อืม
บาดนี้ งวดนี้เจ๊แคทฝันบ่พ่อแล้วก็สิถามความฝันเด้เนาะมันบังเอิญหลายมื้อนี้
แมน
สิบ่ไปหาอยู่ลานธรรมเราพู้นติ
การบวกก่อนก็ได้ต่องวดก่อนก็ได้อืม
ต่องวดต่องวดให้ก่อนต่องวดให้ก่อน ให้ FC ได้ไปหยิบ
ต่องวดติ
เออ
ลอตเตอรี่ก่อนครับพี่
เอ๊เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ
เพราะว่ามื้อสองมื้อเบิกทรัพย์ก็สิบ่ว่างอะนะ ก็สิไปพู้นแหละไปนำกันไป
โอ้ก็สิได้ไปนำกันอีกหั้นเด้ก็
แม่น
พู้นล่ะ
ไปนำกันอีกพู้นติ <laughs>
อืม
<laughs>
แล้วเมื่อคืนฝันว่าจังไดพี่
ฝันจั่งใดเมื่อคืน
มื้อคืนนี่บ่
อืม
อืม
เอ๊มื้อคืนนี่แล้วเป็นคลับคล้ายคลับคลาวแท้ปอ
เออ
ซับพี่ว่าพี่คลับคล้ายคลับคลาวอยู่
อืม อืม
เออเออ
แต่ว่าอั่นคันว่ามักอีหลีเนาะ
ครับ
อืม
คันว่ามักในใจเอื้อยนี่นะ
อืม
สิมักอยู่มักอั่น2442
เออ เป็นฝันซั้นบ่หรือจั่งใด
เป จักเป็นคิดมักนี่นะ
อื
ครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อสิขอ
ม
24
บัดนี้สิขอพี่ป๋องเลยเฒ่าเอ้ย
เออ ฝันเห็นแฟนที่เสียไปแล้วมา
ฝันเห็นตาป๋องที่เสียไปแล้วมาแต่ว่าเลาขับรถหกล้อนั่นคือทะเบียน 9677แต่ว่ารถน้อยเอื้อยนั่นเป็น 2662
อืม โอ้ สิบ่มาอีกบ่9677ซั้นนั้นบ่ทันได้ออก
ก็บ่รู้คือกันเนี่ยแต่ว่าปกติ
เพราะมันยังไม่ออกเนาะ
สิตามบ่
มันยังบ่
ใช่
967ตามบ่
967
อืม
9677 9677
9677ฝันว่าขี่รถคันนี้มาเลย
แม่น ฝันว่าขี่รถคันนี้มาเลย แต่ว่าอันที่ออกเบิ่งหนึ่งหั้นมันเป็น
อืม
2662เลขรถปิกอัพเอื้อย
จ้า
อ่าสามตัวเลย
คือสิ
สะอาดเอ้ายังว่าซาดนี่มันพากันยากหลาย
นำ ตัวนี้แม่นบ่นี่
อืม
นี่ล่ะยัง
ตรงเลขปู่เด้6 96ตรงเลขปู่อือ
เอาตินี่ๆๆเอ้ฝันเห็นนั่นไอ้ป๋องขับรถปิกรถหกล้อมาหาเอื้อย
แม่นๆ อืม
ครับ
นี่ล่ะ9677นี่ล่ะแต่ว่า2442นี่ก็มักอยู่แต่ว่าคันสิเอาอันเลขหกล้อคือตัวนี้
อืม
ครับ
ให้ FC ต้อนไว้ก่อนหาเพิ่นได้จับ
ค่ะ
97 ด้วยเปล่าครับ
ลอตเตอรี่นี้
ไปเสี่ยงไว้ก่อนเนาะ
ไปเสี่ยงไว้ก่อนก็ได้เนาะทรัพย์เนาะ
เบิกทรัพย์ 97ด้วยอย่าลืม
ค่ะ 97มันออกไปแล้ว
อืมผมก็ไม่แน่
มันก็ให้ตัดเอาอยู่ในนี้แหล้วเนาะ
เอ้ยเพิ่นตัดเอาคือจั่งเอื้อยบอกอัน
อืม
ครับ
เลขพญาอยู่ลานพญานาคเฮาเนาะทรัพย์
อืมเอา 97 มัน
อืม
จ้า
578น่ะเนาะหาไป
ครับ
เออ
เห็นนั่น5857 บัดนี้โอปอก็เลยว่า
มันออกนำก้นเนาะ
พี่แคทเดี๋ยวให้ FC ตัดเอาเลยเนาะพี่อยู่ใน3ตัวนี่แหละยังได้เว้ากันอยู่
ครับ
โอ
เนาะ
ใช่อยู่พี่
โอ้ยมาฝันเห็นผัวอีกบัดนี้
้
ออกเลขรถ
อืม
น้อยเจ้าของ226อีก
อืม
โอ้มันเหลือใจแฮงคักแท้
สามตัวเลยนะพี่เนาะ
6226เลขรถพี่น่ะ
อืมตัดเล่นเอานี่สามตัวเลยได้พี่นี่
แม่นบ่ครับ
ครับ
สามตัวตั่วเนาะอืม
มันออกหกมันออก 626 เลยพี่
โอ
แม่นฝันแม่นอยู่เดะ
้ยจะแม่น เอาเองว่าขับรถปิกอันคันแม่นขับรถปิกอัพมานี่ก็สิบัดนี้เฮาคายาก
อืม
ยากนี่ล่ะยายก็เกรงใจว่ายากเรื่องอ่อน
อืม
ลูกนี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ย
จ้ะ
ถ้าเงยก็พา FC มานี่มาหาปู่ 3คน4คนแล้ว
โอ้
ครับ
คันมาปู่แก่นบ่ถูกโทรหาเจ้แคทได้ตั่วนี้เนาะ ถามทางได้ หรือว่าสิรับเจ้แคทมาเป็นหมู่ก็ได้เนาะ
บ่เป็นหยัง นี่แหละก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จับนั่น
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่เจ้บัดนี้
เอาปากกามาเอาโอปอ
ครับ
เขียนใส่สมุดบ่รึบอกไปเลย
บอกไปเลยพี่
061
ครับ
339
ครับ
1151ค่ะ
อืมอันนี้เป็นเบอร์ของพี่แคทนะครับเนาะ
ค่ะ
มาบ่หันนี่บ่จ้า
โอ้ยงวด
พาเพิ่น เสียดายคักเนาะปอ
งวดที่แล้วเสียดายนะครับเนาะ
โอ้ย
งวดนี้ก็คือชอบเป็นพิเศษก็คือ4224ใช่ไหมพี่
ก็ไปหกล้อเฮาล่ะเด็กรถหกล้อเฮาเนาะ
แล้วก็ทะเบียนหกล้อ
แม่น
ทะเบียนปิกอัพนี่ออกไปแล้วฝันคู่กันเลยใช่ไหมพี่
ฝันคู่กันฝันว่าพี่ปองน่ะขับรถหกล้อมาหาพี่แต่หกล้อนั้นเป็น 9677แต่ทีนี้เลขรถปิกอัพพี่น่ะเป็น2662
อ่า ครับ โอ
แล้วทีนี้ไอ้7887เนี่ยคืองวดที่แล้วที่พี่ไปเอาอยู่ลานพญานาคปู่พี่ไปฝันพี่ไม่ได้ฝันพี่ไปดูในผ้า
้ ครับ อืม
เห็นเป็น
ครับใช่ใช่ใช่
857 ทีนี้โอปอก็เลยบอกพี่ว่าพี่แคทก็ให้ FC จับเอาเนาะใน3ตัวนี้
ครับ
มึงดูโพดบ่
อืมมันออกย้อนหลังนะพี่เนาะ
ว่า บ่ได้บอกหลายตัวเนาะโอปอเนาะเฮาบอกพี่แคทบอกแค่ตัวเดียวมาออกย้อนหลังกลับมาออกเลข
แอน ครับ อืม
รถอันปิกอัพเอื้อย3ตัวมึงดู
ทั้งบนทั้งล่างเลยดิพี่เนาะ
เอากระทั่งบนทั้งล่างกันแล้วนี่
โอ
โอ้ยมันค่ายากกันเดียวนี่ล่ะพวกเฮาเนี่ย
้ ครับ
ก็เลยบ่ทั้งบ่ได้กลับมาก็บ่ได้ไปโทรหากันอีกยากหลายผู้นั้นผู้นี้ก็เลย
ใช่อยู่ ครับ <laughs> เอางวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนนะพี่เนาะ
โอ้ ย ค่ะเอาฝาก FC ฝากตอน FC ซะก่อน
อืม
หาเพิ่นอยากไปจับลอตเตอรี่แหน่อิหยังแหน่ไปซั่นแล้ว
ครับเอาพี่ถือให้หน่อยครับ
ค่ะ
โอ้นี่นะครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เหลือใจคักเหลือใจคัก
4224คือชุดต่องวดนะครับผมแล้วก็ทะเบียนรถของเจแคทนะครับ
ค่ะ 9677นะคะ
9677นะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
งวดที่แล้วจะมันออกปิกอัพใหญ่2662คักแน่ซะ
อืมเอาพี่หันไปทางนู้นก็ได้ครับ
แต่นายคักบ่
ครับ
โอ้ยพี่ป๋องมาให้เลยเด้นี่อาร์ต
เออ
มาให้คักแน่เลยเด้นี่
ครับเดี๋ยวเด้อขออนุญาตซูมใกล้ๆครับพี่ถอยไปอีกนิดนึงครับพี่นั่นแหละครับ
ได้ไหม
นี่นะครับโอ้ลมแรงนะพี่นะ
อากาศดี
เดี๋ยวพี่จับข้างบนนิดนึงพี่
ฝนตกเด้ฝนตกเด้
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของเจ๊แคทงวดที่แล้วแตก3ตัวนะครับผมบอกเขาถูกใช่ไหมครับ
ได้ไหมปอ เขาถูกกัน
อืม
เอาก็ฝันเห็นพี่ป๋องเนาะ
ครับ
ขับรถหกล้อมาก็9677 แต่ว่าเลขปิกอัพพี่มัน2662
ครับผม ครับ
ปกติรถ2662